เขาสู่ช่วงที่สองเอ็นบีที่ร่วมใจคนไทยผู้ถิ่กันครับว่าเรื่องความร่มายนิดนึงครับตอนนี้ก็ร่างเป็นข่าวเรื่องไหโดยเสนหาคำมาสเสนหานี่เป็นภาษาสันสกฤฤฤฤฤติตนะครับแปลว่ายังไม่เปิดเบิงแต่ว่ามันลักษณะแบบผูกพันยึดติดหองหาอาวอนกันนะครับบ่จําเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวเลยครับท่านมาเบิงข่าวต่างๆที่ก็ลังเป็นกันอยู่ในขณะนี้ ท่านจะไปว่าเขาให้กันบ่เขาเป็นชูสาวหรือเสน่หาอย่างกันแบบปิศสวสบา,บาดจิบโมเมนต์นะครับเพราะกฎหมายก็ใส่ขําว่าไห้โดยเสน่หากันในผมมันกฎหมายแผงและพันชย์เกี่ยวกับเรื่องการไห้นะั่นมันก็มีขําว่าไห้โดยเสน่หาเนี่ยกฎหมายขาเขียนแนวนั้นนะครับอืส่วนภารรษาสันตกคริสจะเขียนแบบใดแล้วมันไปในเชิงการรักไข่ผูกพันธ์อย่างกันนั่นก็เรื่องหนึ่งของภาษานะครับโมกี่ยวส่วนภาษามาโคดบางไหนกับโมโหกันโห่สันสกคริสแปลว่าผูกพันยึดติด เออหากกันแพ่งกันนั่นแหละส่วสนมามันไปทั้งความหักนะครับที่ถ้าเขาห้เขามันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแสดงว่าเข้าตองเป็นที่ชื่นชมของเขาเออเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่พ่อแม่ก็เลยยกสมบัติให้ลูกหมู่จะคว่ำลูกข้ามพานลูกพ่อแม่โสถิ่มเขาบม่อยากให้เลยลูกติดยาเสพติดลูกเหรียญการพนันลูกโอ้สาเ็จเท่เมาให้ยังไปมันกับายกินเบิร์ดครับอืมมันก็ติดยาไม่บอกครับเอาที่ดิน เอาเงินไปให้ลูกที่มันติดยาเหรียนกันว่านั่นมันสิงยัง่งบ่ครับพ่อแม่เขากับเบื่องอยู่เลยครับเขาก็บเบื่องอยู่เมื่อรับมูรับตาให้กับพิจารณาบางเทอลูกก็บ่าเขาใจว่าลูกเจ็ดแปดคนในทรัพย์สินบทอกันลูกแต่ละคนอาชีพก็ต่างกันบางคนเป็นหมอบางคนเป็นเจ้าของกิจการหันค่าประกอบอาชีพสุทิลิตบางคนก็เลีนยนยางเดี่ยวบาบจมูกสิงอยู่ในหัวให้ยังไปกับว่ายั่พ่อแม่ก็เลือกให้นะครับแล้วไปว่าเพื่อนบอยุติธรรมกับว่าบ่าไดด พอหาไปแล้วมันก็หายเวิดบ่มีประโยชน์เคยเห็นตัวอย่างแล้วเขาก็บว่าหายบางทีเขาบ่กหายเลยเลยครับเขาบ่หายเลยบ่รหายก็จะไปโทษพ่อโทษแม่หงโทษตัวตนเองบานนี้การให้กับกฎหมายบรรยัติไว้เด็กกฎหมายเขียนไว้เลยก็แสดงว่ามันมีเรื่องซับซ้อนกลัวที่เขาคิดกฎหมายยังไปเขียนไว้แสดงว่ามีคนเถียงกันมีคนก่อยเกิดปัญหาเด้แต่เขามองกันง่ายๆเนาะเอาขนมใหหมูก่อนหนึ่งสิเอ้เงินไหหมูชิ้บาท คนยังไปยังมากมาขอเงินขอค่ารถแน่นัาเถื่อจะก่อน,นเนาะกำลังนั่งยิงก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ห้อยข้อ,อามาเลยเป็นลูกประคำมาเลยตัวออกมาโอ้ยผพาเป็นพ่วงเลยนี่คุณแผนนี่พระพระรอดนี่พระนันพระน,น,นี่เห็นบ่่บ่มีค่ารถถอดออกให้เลยสอยนั่นขอสามลอยเทากับเวนเสียนพาเทากับที่ตัวน,นาแน่อย่างเนี้ยอ่ะสามรอยอาเพอา่ังเถื่อก็บ่เอาดอกนองเถื่อก็เอามาไต่ก่อนของดีเนาะสามรอยโอย้มีอยู่หา 6, อกงคุณแผนไีพกับอยา่างใดได้พาคุณแผนมหาเสนี โอ้พระหลอดไปใช้ก็พอตายเขาก็อ้างพระนั่นพรนะรน,นออขขี่แม่บอละจักของแถวของปลอมกับเบื้องบบป็นเขามาแลกค่ารถนะครับเขาก็ไห้ไปเห็นบอกคนไทยมักไห้เด้เออเขาขอเงังก็ใไห้แม่บอละโดยเฉพาะผู้ที่เขาอยากไหลเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องการทาบุญอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องเบื้องนะว่าคนมาขอห่อหนังเขาเขาตัวบอเออบางทีเห็นบอที่เห็นพวกขอท่านที่เป็นข่าวนะ เหตุเป็นคนขากุดขาขาดนั่งอยู่สะพานลอยเห็นบอกเออเขากเอเงินไปให้เกิดว่าเขาพีการนะครับแต้พวกนี้ค้าปลอมเลยครับข้าขาดปลอมนะครับบ่ได้ขาขาดอีหนีพอแล้วปุ๊บเขาสิม,มื่อบ้านเขาก็ลูกขืนยางไปเลยไปขืนรถดกิ้งก็ม,งกบบมีบางเถื่อขับรถกลับบ้านเซื้อเลยบางทอก็นั่งรถล้อยฝาถอดเสื้อผ้าออกเป็นคนดีๆคือมูาห้าเจ้าข่อยบางทอก็กแกงตาบอดตาพิการ ก็ห้ไปแล้วนะครับอันนั้นเป็นการห้โดยเสน่หานะครับหวังสิ่งตอบแทนห้โดยเสน่หานี่มันต้องม่มมี่ยังตอบแทนนะครับเนี่ยกระทั่งคํำว่าขอบคุณอืมผมเอาของไปให้พี่เอิงเนาะผมเอาประคอให้พี่อเอองหรือเอาเขายุหน้าผมนี่ปลอดสารให้พี่เอิงสิเออโดยเน่หานี่แหละพี่เอิงกับมมมีหน้าที่ต,ต้องเฮ็ดยังให้ผมเนี่ย เมื่อไหรผมให้พี่เอิงแล้วพี่เอิงตองมาขับรถเห็นผมพี่เอิงตองมาเห็นงานบ้านให็นผมหรือพี่เอิงต้องเอาน้ำชากาแฟ่ไม่ให้ผมเวลาผมบอกอากาศพี่เอิงก็ต้องตอบแทนอย่างผมเลยนี่เอื่นว่าการให้โดยสเสน่หาแม่กระทั่งขอบคุณพี่เอิงก็อบอกควาคุ้นยังลับไปเออดีมื่อแรืงต้มป่าโอ้เขาไม่ก็เรื่องของพี่เอิงแน่มาแล้วครับผมก็บพี่ตองไปหวังยังตอบแท่นจากพี่เอิงว่าเออให้เล่าเดียวเราต้องให้ผมขึ้นในสิบปีเศร้าปีนา เราต้องเอาของมาทดแทนผมถ้าเป็นแนวนั้นมันมุมเนการไห้นะ้ครับที่ถามผมให้พี่เอิงแล้วแต่ว่าตอนจะไห้ผมบอกพี่เอิงมื้อื่นพี่เอิงมาแต่บานมาแวะหับผมก่อนเด้อผมมีรถเมือื่นผมจะรถไปสองแล้วผมผมจะไห้ประคอพี่เอิงสามตัวแล้วก็เขาทุงหนึ่งห้ากิลโลพี่เองว่าโอเคเมื่อื่นเจอกันเพราะว่าบานพี่เอิงต้องผ่านบ้านผมเด้แม่ว่าละ่ะแล้วก็มาหับผมครับอาผมเดี๋ยวรอพผมก็เอาปลายเราสามตัวครับเขาทุงหนึ่ง อันนี้มเป็นการไห้เด้วครับมันมีการแลกเปลี่ยนกันแล้วนี่แม่วาล่ะเจ้าเมื่ทรงข่อยข่อยจะไห้ปลาเจ้าก็มันกระซำแลกเปลี่ยนกันมเป็นการไห้โดยเสนียหาบอยุ่ไพ่ไต้ก้นไม้เรื่องการไห้โดยเสนหานะครับเป็นเรื่องอื่นไปเป็นนิติกรรมยางอื่นไปเออมันต้องไห้โดยบอต้องตอบแทนที่นี่มันเป็นตามก้นไม้การไห้โดยเสนหาคือหยัางรับก็คือมันเป็นสัญญาเลยครับมันต้องมีสองฝ่ายต้องมีสองฝ่าย ให้เจ้าของได้วาไปซื้อแวนเพชรให้เจ cool ้าของซื cool. ้อก am mm ับเขาเสียบแชบตั ophone, one, like so ๊บของตําบหงปีงไก่สเต็กให้เจ้าของกินถือว่าให้เจ้าของโมเมนต์นะครับโมก่ยวกับเรื่องนี้เป็นการซื้อใส่ปากเจ้าของซื้อแวนใส่ิู้เจ้าของเรื่องของเจ้าของกับมันต้องมีสองฝ่ายครับผู้ให้โอนทรัพย์สินของเจ้าของไปโอนทรัพย์สินของคนอื่นกับบ่ไดดเนี่ยไปเอาของอื่นมาให้กับบ่ได้ครับบ่ได้ต้องเป็นของผมของเจ้าของให้กับบุคคลอื่นโดยเนืหา กฎหมายใส่เข้ามาโดเยเสน่หานะครับแล้วก็ผู้รับนะครับผู้รับนะตัวอย่างแบบพี่อึ้องนี่ครับเราต้องยินยอมรับเอาประคอผมกับเขาจากผมไปถ้าเราเอาเขาบ่าเอาเขาอยาเอาปราคออยู่บานคอยเต็มสาหนึ่งเอาบอาเอาคอยอยางได้ปลาประกดหรืออยากได้ปลาหมอข้างดํ่คอยวบาเอาประคอเออราบ่าเอาครับเขาก็ว่าเอาอยูุ่บ้านคอยมีเขากำมีเขาเมา,อ,มเอ,าเอู่เขาบอาเออตอนนี้เขาลัางเกี่ยวเขาดอครับว่าเอาเบาได้ขาดอันนี้การห้บวสมบูรณ์นะครับการห้บวเกิดขึ้นเด้อ พอเรา,าเอาไงเราต้องหลับรับหมอบสับสนอืมเราต้องยอมรับนะครับย่อมรับเราจะเอาเดียวดันหรือเรา,าเบาเดียวนันก็แล้วแต่นะครับเราเอาเอบอไปยังมอืออยังเอาก็ได้เพราะมือมอื่มส่งหมอบการห้สมบูรณ์เลยครับถ้าเรา,าเบาเราบอกปัดการห้บ่เกิดขึ้นนะอืมหากันแล้วบมได้หวังผลยังครับบมได้หวังผลยังเสนีขาเขาเลยให้เขาครับถ้าว่าเสนีหากับว่าห้เนย เออแท้ควาเทื่อการห้เกิดจากการลำคขันก็มีมาขอเสาขอแรงโอ้ยลำคขันบ้าห้มันก็กวนก็ว่นเย่างบ้มมาลกูกบาขอเงินไปซื้อ,อยางสิบ้าห้มันก็บจีขามาันก็บจีมางบ้านเผาบ้านหาล้มขั้นก็เลยห้มันไปเองสิครับเอออันนี้บริษัทนี้หาในแต่ว่าลำคขันไงแต่ตามววามันก็ถือว่าหาก,กันเพราะห้มันมันก็หลับได้ลกูกแม่ว่าละ่ะเออมันกับหลับมันก็ไปซื้อของถี่มันต้องการไปซื้อมอไซส์เออไปซื้อยาเสพติดไปซื้อเหล้ามากินน้ำโม อไปซื้อยาอืไปซื้อของที่ดีมีประโยชน์ซื้อ,อาาเอส,อสื้อผ้านะแพทย์ใช่สิครับว่ากันแล้วแต่ว่ามันขอไปอยังนะครับเอแต่พิ่สาวาัสด์เขาเขาจังไห้กับที่นี่ทาว่าการให้ทรัพย์สินบางทีเให้เงินในท่องนี่มันมต้องเหตุยังเอืมให้ปกากังสิครับเอาให้เขาแหลวก็แล้วมันบ่ต้องไปเฮตุเป็นเรื่องสือจดทะเบียนยังให้มันเมือยตะตุต่มเนี่ยแต่ว่ามันมีบางอย่างครับ กฎหมายเขียนไว้เลยว่าออท่านยิ่งห้นยังกันก็นแล้วแต่นะถ้าตามกฎหมายถ้าเป็นเรื่องซื้อขายกันตามกฎหมายต้องเขียเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนอาทิเช่นให้ที่ดินนะครับต้องเขียเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนเนี่ยให้โฉนดที่ดินยนังสิให้นายกอนายขอ,อถ้าตามสัญญาซื้อขายจะต้องจดทะเบียนหเหตุเป็นหนังสือการให้ก็ต้องเขียเป็นหนังสือแล้วก็ ต้องจดทะเบียนตามกฎหมายเลยถ้าให้โฉนดที่ดินเขาแต่ว่าบอไปโอนบอไปจดทะเบียนบอเห็ยนเป็นหนังสือการให้บสมบูรณ์นะครับถือว่าบอมีการให้เด้ซื้อขายกฎหมายว่าต้องเข็นเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนการให้ก็ต้องเข็นเป็นหนังสือหรือจดทะเบียนอืมันจังจะสมบูรณ์นะครับฐานบอมีสองอย่างนี่การให้บสมบูรณ์แต่ว่าถ้าให้ย่างอื่นที่บอมีกฎหมายบอได้บังคับไว้ให้โทรศัพท์มือถือนี่ต้องไปจดทะเบียนอยู่อำเภออยู่ครับ ให้มือถือกันบ่ต้องให้แวีนเพชรจังส่ต้องไปเฮ็ดอยู่อืมตอนหนาน้อำเพออยู่บอกว่าบ่ต้องแต่ว่าให้ที่ดินนี่ต้องครับกฎหไม้บอกว่าต้องเพราะว่าการซื้อขายที่ดินต้องเฮ็ดเปจดทะเบียนการให้ก็ต้องเฮ็ดนําแต่บ่เฮ็ดถือว่าสมบูรณ์ถือว่าบ่มีการให้เล้ครับท่านจะไปทวงเขาได้ได้เอาเ้อนั้ว่าสิให้คอยให้ที่ดินคอยแล้วก็บ่ให้นัดคอยไปรือเรื่อยว่าเดี๋ยวอสินเดือนที่ไปจดทะเบียนให้ หาค่าวโอนก่อนแล้วก็ว่ใหอยอข่ยังสีนะาหนูล้างไปฟองว่าเขาพิสัญญาห้บ่้เด,ด้อครับเพราะว่ามันบ่ได้มีการห้กันมันบสมบูรณ์อืมบ้านี้ให้แล้วเอาขึ้นใดบอบางคนห้แล้วอสองมือสามมือมาโอ้มันเป็นตะสั่งย้มยมันเห็นเฮามันบอ่ออิ่นเลยมันได้ของเข้าไปกินต้มปลาเลยเฮ้ยคือคนบ่จักกันนี่เครียด อยากถอนขึ้นการไห้ได้บอกครับมีกรณีเดียวครับกฎหมายบอกว่าถอนขึ้นการไห้ต้องเป็นเรื่องเน่ลคุณข้ามาเน่ละคุณนี่ขันพ่อเม่ดาลูคนใดเลยถือว่าจบเลยอบักลูกเน่ลคุณบักเน่ละคุณเลยนี่เสียหายเลยหรือบอกบ,บ,บักบอกหูจักบุญคุณคนอย่างเสียเลยเนี่ยครับเออเขาเอื่นบอกมูมบอกมาอ้ายังดีกว่าถ้าถอนขึ้นการไห้เพราะเห็นเนรลคุณกฎหมายกา็มีเงินไขอยู่บอกเป็น่าไห้เข้าไปแล้วมาอื่นมาเจ้าเน่ละคุณอืม ขอเมื่อบ้านนํามก็บ่กให้เมื่อเอออเาของข่อยมากขึ้นทีข่อยค่อยให้เจ้ามันว่ไดรเลยครับมันต้องเข้าเหุอืมประการแรกก็คืออมปมดทุาายสืยตีขาทําลายเป็นความผิดทางอยาญาอย่างหลายแรงกับผูหใ่นนะครับอืมผมห้ทรัพย์สิสนนายก่อไปอืมเป็นแหวนเพชรเป็นที่ดอกที่ดินยังก็ตามแต่ให้ไปแล้วถามสี่มือมามันตีมันมาตีผมครับ เอาปืนมาอะไร่ยิ่งผมเห็นบ่เป็นความผิดทางอาญาด้วยปะทุสลายทำลายร่างกายผมไล่ยขาผมดีผมลบท่านยิ่งมากสองหลูกสามหลูกว่าถือถือว่าพยายามขา่าเนี็นบ่ผมถอนขึ้นการหาเพราะเหตุนี้เราคุ้นใดดิถอนขึ้นไม่ถอนขึ้นยู่ใสแเราก็ไปฟ้องศาลคนเดียวีถอนขึ้นยู่ศาล่นครับศาลจะสร้างให้เพิกถอนบอก,กบตรงเบิงพยานหลักฐานแต่ว่ามันเขาเหตุบอ่อันที่สองเหตุที่ผมเสียซื่อเสียง ไปบอกไปว่าวไอ้ผมเสียซื่อเสียงเฮ็ดให้ผู้ให้คือผมนี่เสียซื่อเสียงผู้ร,รับมันไปว้าตัวทีบตัวเดียนครับหรือมีนประมาทผมอืมมีนประมาทซึ่งม,มันมีความผิดตามกฎหมายอาญาอยู่แล้วอันนี้ผมถอนเคลื่อนการให้เพราะเหตุน,นี้ละคุณเลยครับอัน,นที่สามให้ไปแล้วว่าเลี่ยงดูผู้ให้ผู้รับได้ไปแล้วว่าเลี่ยงดูผู้ผู้ให ในายามในายามที่ผู้ไ้นี่อยากไหลอยากจนคนแขน็นว่ามีสีกินว่ามีเขากอกหม้ออผู้รับไปเดินก็ฐานะต้องมีฐานะดีกลัวเด้ยครับถ้าเขาก็อยากจนพาอมันกันกับผู้ไ้กันักสี่าจังได้แล้วคือไ้ที่ดินเข้าไปเขาเอาทีไปจำนองสมุดกับทกสบม่เคยใส่หนีเลยเพราะว่าบ่มีเงินต้งแต่ได้รับที่จากผู้ไ้มากนี่โอ้ถูกขนาดเลยเอาทีไปจำนองเงินก็นใส้เบิอดดอกก็บใด้เขาเขาสิฟองมื่นมือือนี เราากฏว่าผู้ไห่นะมาบอกว่าเอ้ยเจ้าเป็นผู้รับเจ้าที่ดินข่อยไปนั่นขอยขอเขาขอ,ขอ,ขอนามกินแน่ข่อยมันทุกข์ยากหลายผู้รับหนก็บอกว่าโอ้ขอยก็บกาบ่มีคือกันทุกข์พอสิไตแลวนี่อันนี้ไปถอนขึ้นการไห่พอเห็นนี่ลค้คนบ่ไดหเดี đây? พอเขาก็ูยูใทในาอยากไร่คือกันแต่ว่าถ้าผู้รับมันได้ที่ไปแล้วมันรวยครับเงินต่องเงินได้ที่ไปอาจจะไปจำนองก็ได้เอาเหลาเงินไปขาขายจนรวยเป็นมหาเศรษฐีเออแล้วเฮาไปขอ แน่ากินแนวอยากหรือบอกว่าให้พ้าไปรักษาพยาบาลไปรงพยาบาลเน่เจ็บไข้เด็ป่วยบวพาไปบ่สนใจบ่ใไ้เงินบ่ดูแลบวชยังเลยอันนี้ถือว่าเขาเหตุแล้วครับเนี่ลรเาราคุณไปฟ้องศาลเพิกถอนกนให้เพราะเหตุนี่เราคุณใดแต่ว่าต้องอยู่แน่อยู่ข่วมเนี่ยตอนทราบเหตุแล้วตอนท้องฟ้าเพิกถอนไปในหกเดือนเนี่ยหรือไปห้อาัยเขาเออยบเเป็นปยังดอกบอหลังยาเห็ดอีกเด้อขอหาอภัยเจ้าที่เจ้าไร่ยงิงไขนะ่อยน่ะเอหรือเจ้าไป ว่าเพื่อนคอยหรือเจ้ามีนประมาทคอยหรือเจ้าบ่เรียงดูคอยเออคอยหายอภัยเจ้ามือลังจะเห็ดอีกแล้วแล้วหมอนันก็ครับครับผมบ่เห็ดอีกไปฟ้องเขาอะไรได้ไปหายอาภัยเขาแล้วก็ต้องล่อให้มันเกิดเหตุขึ้นไม่สะก่อนมันไหยิ่งไม่สะก่อนห้มันมามดาสะก่อนห้มันมีนประมาทสะก่อนห้มันบ่เรียงดูสักกอนห้มันบ่พาไปหาหมอสะก่อนอันเก้านั่นไปหายอภัยเขาเหรอเด้แน่ว่าถือว่าไปฟ้องร้องเขาบ่ไ้ครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นอยู่ลรงอยู่สารหลาย กำหลวาลาขึ้นกันด้ส่วนมากก็เป็นลูกเต่าเนี่ย่ะครับพ่อแม่หายไปแล้วหายแต่ก่อนมาบานมือละแปดเถอพาครอบรัวมาเยี่ยมโอ้โหู่เ่าผู้โตดีขนาดเพราะว่ามันสิมาปลอเอาด้ที่แม่คอยเห็นทีเจ้าอืมีอยู่หลายแปลง่อยอยากได้เอาไปจำนองไปยืมเงินแล้วก็เอาไปสื่อรถแลนค้าขายกับขอบครัวกับเมียเนี่ยรือสืไปลงท้นเฮ็ดนันเฮ็ดนี่ พ่อแม่ก็เออที่ตนศาสตร์มันมาเที่ยวมาขอที่แรกก็หึหึบอ่บอ่บเอาไว้เป็นมรดกกูเรีกูบอท่านตายายดอกเออมึงเชี่ยวไปยั้งสิมันก็มาถูกมือวมาเที่ยวมามันก็เอาของมาปลอเอาของมาฝากมาตอนมาหนวดมาเส้นให้เป็นเวลาเอาหลักร้านมาเหร่นนําผู้ฒ่าก็เรื่อมใจดีที่ระบาดเออที่ตนศาสตร์มันมันสีไปข่าไปขายมันมาขอที่ดินไปจำนองหรืออุวนอย่ามันเลยมันจะไปเฮ็ดนิติกรรมยั้งกันแล้วแต่มัน แม่ว่าละ่ะกันให้ผู้เฒ่าเอาไปจำนองผู้เฒ่าก็ต้องไปธนาคารไปท้าทบ,บันกันเหมือนอยากอีกแม่ว่าละ่ะโอนเป็นซื้อมันซ่าอยงเัี้ผู้เฒ่าก็เลยหลงล่ำกับให้มันไปได้ปพ๊บโอนปพ๊บหายครับไปเลยค่ารทำเนียบให้ผู้เฒ่าออกให้อีกในการโอนอบอม่าจักเถื่อผู้เฒ่าโทรหาเป็นได้คือบอมาหาแม่แน่ปีใหม่กับบอมาสงกานกับบอมาวัานสารวันโกนวันตุ๊ดกับบอมาหนีเลยเจ็บไข่เดีป๋ป่วยโทษไปบอกวันมาเบาิ่ง,ง,งแม่เลยเด้อแม่บอมี คนพาไปหาหมอได้เจ็บขาเจ็บขาเจา็บแข้งนี่ปวดเขา่าปวดหัวถือไปตรวจมะเร็งน,นั่นนี่นู่นมันหมดสนใจบอรับโตสา์บอพาไปเลยเห็นบอกเป็นเนี่เราคุ้นขึ้นมาเลยก็มีได้ครับผู้่าวกับผู้่าสมัยใหม่น้ออืมว่าหายมันไปมันบเบาเลียงดูหน่อยบ่มมหน้าเฮ็ดได้คอยตายเลยเด้ม่ท่านห้ดอกเจ็บไปในใกรรมไปก่อนตายมึงยังมาเอาให้ตอนเป็นกะหไ้ได้ได้ครับโดยเสน่หา หลังจากตายแล้วก็ให้โดยพินัยกรรมนั่นแหละคือพินัยกรรมจะมีผลตอนตายคือเป็นการให้ย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องตายก่อนมึนงจะเอาอเหตุพินัยกรรมไว้ว่าถ้าตายแล้วให้ในก่อนายขอไปตอนมีชีวิตอยู่ในก่อนาย้ขอก็ไ่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เด้เพราะว่าเราบ่าท่านเราบ่ท่านตายไงอืมเขากาส็สีแซงที่ระบาดนี่พู้ที่เขาหูวว่าเหตุพินัยกรรมไว้เขาน่านตายแท้พินัยกรรมจะได้เป็นผลก็มีขึ้นกันแต่ไา่ค้นบอดีนะครับ บ้านนี่บางเถือ่อลูกหลานมันหัวดีเด้อืมพ่อแม่บอกว่าเออเดี๋ยวสิยกที่ดินให้เ้อพูละแปลงพูละโพดเออไปพร้อมแล้วก็ไปโอนเอาแม่สิโอนให้แม่กับเบื่องแล้วเวลาเหลือหน่อยเวลาในขวดแก้วแล้วแม่กับป่วยก็บซอก,กับแฉอืมไปโอนเอาอืมลูกคนหนึ่งมันหัวดีครับเมื่อไปโอนอยู่ที่ดินนั่น ถ้าปกติแล้วก็ต้องเฮียเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อหนา้าเจ้าพนักง,งานที่ดินไม่หมดละ่ะก็คือผู้ให้คือแม่ยกให้ลกูกได้ขอใด้ขอจดทะเบียนเช่าคาจำเนียมไปโอนกันถูกต่องจโฉนก็เป็นซื้อลูกไปโดยข้ก็หิสลักหลังว่าเป็นการให้ด้วยครับเขียนว่าให้ด้วยวันนี้ให้เพิ่มเกิดลูกบักนี้มันบด่ดีนี่แหละมันเข้าเหีียดสามยางนี่ประทุษลายทำลายร่างกายมินประมาทดูมิน ้าใม่เสียชื่อเสียงบวเลี่ยงดูบ่อุปการะว่าพาไปหาหมอหายังเี่ผมเบาไปแล้วนะครับแม่กับยีฟองเขาขึ้นหนเด้ดดนะม,มันสลาตอนไปเฮ็นนิติกรรมมันว่าแม่บ่้องเฮ็ดอันห,อห้เด้อเฮ็ดเป็นเสือขายซะผมเสียเงินใช้มื่อ้แม่เงินหนึ่งสองหมื่นนี่แหละสำมาผมเสือก็แม่นอแม่กับห่วยห้ยซื้อบไถจักบาทตัวกูค่ารรมเนียมเสียอ,อ,อีกยังไงมันก็เลยเฮ็ดเป็นเสือขายครับ ซื้อขายซื้อขายสองหมื่นเดี๋ยวราคากันเงยงไงแม่ลกูกพราปกติไห้นี่แม่บอไรอยังไงโดยสเสนอหาไงแต่ว่าเฮ็ุเป็นซื้อขายครับเปลี่ยนจากการไห้เป็นการสื่อขายคือแม่ขายให้ลกูกเมื่อเป็นการสื่อขายกันเอกสารมันยันแนวนั้นเวลาลกูกมันประพฤติซัวจะไปถอนเคลืนการไห้เพราะเหตุน,นี้เราคุ้นบอไรนะครับเพราะวันมเป็นการไห้ครับมันเป็นการสื่อขาย ซึ่งยาคืดวามันสือ่เกิดขึ้นเด้บางทีลูกหมอนี่ก็ปฏิบมีพฤติกรรมเลี้ยวไหลแบบที่ผมว่าสามชียางหรอกที่แม่จะมาถอนเึ้นกันให้แต่ว่ามันมีกองเสื่องเด้ลูกหลานคนอื่นอ่ะที่มันก็ได้ไปคือกันแต่ว่ามันใส่เวดแล้วให้มันไปนะมันขายกินมันชำนองเิดแล้วมันเห็นแปลงนี่เป็นราคาน้าติดทั้งดั่เขาก็ร่างสิมาสางศูนย์กันขาหรือโอ้ครับเห็นนั่นเห็นนี่ใส่แถวนั่นเจริญมองยังไงซะศูนกันขาสิมาลง ก่เลยไปอยู่แม่ว่าเม่ยม,มฟ้องเอาขึ้นกับไอ่พูณนี์นกับน้องปูณนี์ผมเสีววคาทำเนี่ยมสารจ่างทนายให้ฟ้องเอาขึ้นเลยหมอนั่นก็อาจจะบ่ได้เ็ดุนี่เราขึ้นยังต่อแม่เลยเพียงต่ว่าว่าหาแม่สามเดือนมันค่าหาอยู่หาก,กินหรือมันปว่วยพีน้องก็หาเหตุให้เลยแม่เจ้าไปฟ้องสารเอาที่ดินขึ้นเลยได้มามห่อข่อยส่วนหนึ่งพอข่อยมันผัวเงินแล้วเจ้าก็อาไว้ส่วนหนึ่ง มันบอกว่าเหยี่ยมเจ้าสามเตือนี่บอกมันเนี่เราคุ้นนี่บางคร้เห็นบอกหาเหตุเรับพี่น้องโยให้แม่ผู้ให้นี่ฟ้องเอาขึ้นจากผู้หลับซึ่งยังประท่านเขาเหตุนเนี่เราคุ้นอย่างเลยก็มีครับยาวันบอกมีได้อยู่ลงอยู่ศาลนั่นผมเห็นเลยอืมแม่ก็หาเหตุข้นมาบาดนี่มันบอกเลี้ยงดูมันดามันโทษมาด่าเศร้าแรงมันมินประมาทเห็นบอกก็ไปบอกทนายแน่นอนทนายก็เห็เุเหลืองอืมทนายก็เห็ได้ทุกเหลืองอยู่แล้ว มันจะจ้างเขานั่นอืมเขาเฮดเด้รเวิรนั่นละ่ะไปบอกเขาว่ามันนี่เราคุ้นมันจังสันติจีเขาก็เฮดเรื่องกันไปฟ้องศาลเนี่บอกส่วนแพร่โฆษาก็แล้วแต่พยานหลักฐานแล้วแต่ขอจจริงเนี่บอกนี่แนวนี้ก็มีนะครับเขาก็เลยคืนว่าเออแน่หน้าคนเนาะพี่น้องหลายคนเดี๋ยวก็จะมีผู้มโยแมีเอาขึ้นจากผมหีีผมเฮดเป็นสื่อขายเลยอาเงินในแม่สองหมืน่นยอมเสียสองหมื่นเลยเออให้แม่ไปซะแม่ย่าต้องให้ผมด้วยผมสื่อเอาสองหมื่นเห็นบ่จบเลยครับ บ่จบจังไหนล่ะมันโมเมนเรื่องให้ถึงจะนี่เราคุณยี่หลีก็เอาขึ้นบ่ได้ครับเป็นเรื่องสื่อขายเขาจ่ายเงินให้แม่ผู้ที่เป็นเจ้าของที่เดียบลอยเสซ็ตซับต่อหนาที่ดินอืมที่ดินก็สิมาสงสัยว่าเอาที่บักแพงหนึ่งที่ต้องบักหลายแสนหนึ่งให้กันสองหมืม่นมันแมีนอยู่เอาพูดที่าขายให้ลูกกูสองหมื่นจะเป็นยังล่ะที่ดินแม่ว่าเราเคยเซ็นสัญญาไปที่เราเป็นสื้อขายกันสองหมื่นขาดแต่เมียกูคิดไปที่เราจะคิดเธอได้ก็คิด จะหาด้ซื่อก็ยังก็ยังห้ยอยู่ค่าธรรมเนียมก็ให้แม่ออกมังเถอลูกนะเห็นบมขี้หายอยู่ด้ปกติแล้วเข้าเป็นผู้ลับเนาะเฮาก็ออกค่าธรรมเนียมเองแม่เแล้วไปโอนหนแล้วก็เมย่พยาะแห้งแล้วเอให้ลูกห้เต่าไปก็รักษาของเ่นไวถ้ามากินนี่มันเกิดประโยชน์ก็ประโยชน์ว่าม่เอาไปแล้วก็เห็ดใหนมันลดหน่อยถอยลงทีก็คอยตัดขายไปแต่พื้นญ่เนี่ยก็ตัดขายแต่ละไรท้องไรซ้ไร่นั่นนิ่เอาไปมากเบิดหรือขายล่ำเดียวเลย ขายลาเดียวเลวก็เอาเงินไปก่อประโยชน์ไปค้าไปขายแหละวรวยกันมากกับว่าเป็นยังครับแต่ว่ามีแต่เบิดลงไปนาหายไปอืจับสินที่พ่อแม่หาเกิดเป็นกับตายละลายหายไปเบิดลูกเอาไปค้าขายแบบเจ๋งเราไงซะว่ามีการบ้างแผนเห็นเขาขายยังกายจากขาเห็นเขาขายดีเขาขายบอกทุเรียนเขาปลูกบอกทุเรียนเขาปลูกของเขาว่ามีพู้มความหงว่ามียังเลยปลูกกันไม่อยงกินตายเบิดเห็นก็ปลูกยางกับปลูกพักนึงกับปลูกยางปลูกพริกกับปลูก อาบ่มีความู้ว่ามีประสบการณ์ปลูกยังเลี้ยงยังก็ตายเขาเลี้ยงง่วเขาง่วตัวใหญ่ๆง่วพันงัวหยังกับเลี้ยงน้าเขาลงทุนบัากหลายหนึ่งง่วตัวล้านไปซื้อเขาเขามาเห็นบ่ล่ะก็เลี้ยงบ่เป็ี่นกะว่าสิขายจักาล้านน่นแล้วโฮ้ยผู้ไปซื้อครับงัวตัวล้านซื้อมาแพงเลยสื้อขายบอกน้อยมันก็ตายง่วลงทุนแบบบอมีความู้สุดท้ายแล้วก็บัตหวยังพ่อแม่ก็เป็นถูกนําเอาขึ้นกับจังได๋ล่ะมันไปติดอยู่ สถาบันการเงินมันจำนองอยู่มันจะขายฝากกับขาดด้วยกับจะเจ็บคำนำใจนอนคืนนำตาแล้วพุบมอนแม่บางเถื่อยังว่าท่านไ้มันดอกแต่ว่าพอแม่ยก็ลำบากแล้วก็คือพอแม่ว่าเออเพราท่านไ้ดอกตัวก,ก็ว่าขมอยากได้เงินนี้ยไปค้าขายนี่ซื้อแม่นี่แม่ไปจำนองที่ผมทิพ้าเม่ไปเห็นบก่กพ้าแม่ไปจำนองกับสถาบันการเงินหรือนายทุนนะครับ ไอ้แม่นี่ไปสำนักง,งานที่ดินไปหาในทุนเลยเพราะมันซื้อแม่ไงแม่ว่ายอมบวนแม่กับจำนองให้ผมที่สามันเอลอาราาดกวนแม่กับไจำนองเดี๋ยวผมสิพอนเองผมสิใส่หนี้ให้แม่เองแม่ไปเส้นอยูุที่ดินก็แล้วเออพอมันได้เงินปุ๊บแม่คือว่ามันสิพอนเด้พอนธนาคารหรือพอนในทุนมันโมพอนเลยครับโผพอนบาทนี้เขาก็ฟ้องแล้วครับฟ้องบังคับจำนอเองอมใส่หนีเขาอ่ะ แม่แล้วก็บอกหงเรือกแน่วลูกรับปากว่าจะพ่อนเขาจะใส่หนีแทนดอกมุงดอกเบีย้ยบไวยากเห็นบ่ทุถ่ายแล้วแม่ก็ต้องว่านางใส่หนีแต่เราหูว่าลูกเอาไปจำนองแล้วก็บ่ใส่หนีเขาเขาก็ลังสิฟองออแม่ก็ต้องไปใส่หนีหรือแม่กับว่ามีเงื่อนแม่กับเบิอืมเขาบ่าเป็นราคาเขาก็ยึดที้งสิครับว่าไม่น้าสิเหตุกินได้บาดย้อนลูกครับมันหัวดีหลายเออ สีโหดวดขวดแนวได้หละครับลูกเจ้าของเจ้าของมีได้ครับยาวารม,มีได้หลายปีก่อนนี่เออก็มีลูกหอดเป็นพยาบาลนี่ครับมาตัวแม่ว่ามีความจําเป็นต้องการเอาเงินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดือดร้อนหลายพยาบาลนี่ครับแม่กับผ้าไปจำนองจำนองแล้วปุ๊บมันบใส่หนีเลยพยาบาลตัวแสบนี่เขามายืดทีแม่ขายทอดตลาดได้ครับสิบหาอะไรเออก็อสิ่พบอกแม่นี่ครับจักเสียแนวได้ครับเขามายืดทีขายทอดตลาด ผมม่มองไปรัฐบาลก็บอกว่าไพมีปัญหาอย่างไปศูนย์น้ำลงทําเ้อตู่พอนอหนึน่งหนึงน่งหนึ่งไปแจ้งเพื่อนเพื่อนเพื่อนเชียหย้แม่กับผมไม่ทางไปก็เลยไปแจ้งศูนย์น้ำลงทําครับอยู่กันทลมศูนย์น้ำทํากับไพไปนายทุนละ่ะนายก็ได้ขอก็เอื้นมาเห็ดหนังสือเอืน้นนายกอนา้ขอมามานั่งคุยกันนายกอนายข้ออผมบ่เกี่ยวของเอามาจำลองไว้นําผมใสหนีผมมันก็ฟ้องเออสิมาให้ผมซอยยังไดและ่ะก็ใส่นีผมที่ละ่ะนายทุนเขาก็ ตามกฎหมายเนาะผมฟ้องบังคับจำนองผมขายทอดตลาดนีนก็ิทธิ์ของผมตามกฎหมายผมเป็นเจ้าหนี้ตามความพีภากษาแม่ก็เอาเงินมาใส่หนี้ที่ล่ะเงินผมเอาจนทวนเนี่ยเอาหาเฉนนี่แม่นบ่ล่ะจบกันนี่เราก็บ่มีแล้วผู้เฒ่าสุดนน้องถ้ำก็เฮ็ดหยังให้บ่ได้เด้๋ยกลับไปไกลเกียเพราะว่าศาลตัดสินแล้วให้เราเจ้าหนี้เราชนะเราก็พร้อมที่จะบังคับคดียึดทรัพย์เห็นบ่บาปกรรมก็ไปตกกับผู้เฒ่าบัดนี้อันลูกผูโพยเป็นพยาบาลกับเซิรเด้อครับมันใช้เงินหมดล่ะเห็นบ่ เรียบร้อยเลยอืมเป็นตะซีตนครับอยู่กันทะล่มสุดน้ำลงถ้ำครับพยายามไกลเกียนายทุนเขาก็ว่าวว่าวว,วผมมากนี่มันบุญในเด่นี่ปกติผมมากๆกับใดใดสุดน้ำลงถ้ำเห็ดยังผมผมมาฟังเบื้องก่อนว่าจะใส่หนีผมได้ว่าจะใส่หนีได้เอาปดไปเลยผมขึ้นให้เลยใครหนีผมมาหาเศษได้มาละยหญ่กับผมยหญ่กับใหญ่โวมี่ยายบ่วมี่ยายญ่เอาเงินใส่มาใส่หนี้ใหนายทุนยใหญ่โวมี่เจ็บมาหยุดของยหญ่บ่ได้เหลูกมันเอาเงินไปเอาไปเอินหลูกมาเมอิบเอิบมันกับผมมาครับ โม,มาพยาบาลตัวเสียบผู้ดีก็มีได้พยาบาลบนมมมีนี่นี่ถือว่าตัวเสียบนะครับไม่ได้ออกซื้อแล้วดอกจังยั่งหรือเปลี่ยนโมมันบาปกรรมเติบไปะละก็ถือยึดที่ขายทอดตลาดไปเลยครับนายทุนเขาก็บอลล์เขาล่อระยะหนึ่งว่าคันในเงินจบคันบ่ได้ก็ยึดขายทอดตลาดเนี่ยไปหนีเขานอเออไปลองซูนได้กับว่ลเลดอกครับเพราะสาลตัดสินแล้วเออไม่ญงนะแล้วก็ต้องกับสมอกใจเจ็บซ้ำนำใจลูกเล่า เห็ดกับเราแบบนี้เอ,อ้ระวังนะครับเดอ้อหรือวไว้เพื่อให้เจ้าของพอได้เห็ดกินเห็ดอยากเด้ยว่าเป็นไห้ลูกเบิร์ดเลยคันลูกดีลูกมันคุวนบ่เกิดปัญหาครับแต่ว่าลูกขี้หาย่มันก็นําความเดือดร้อนมาไห่พอ่อไห้แม่ไห่ทะดลกับว่ายังแล้วก็ย่อหนีมาไห่อีกครับเอาหนีมาไห่อีกให้พ่อแม่ปวดหัวเออผ้าแม่ไปเส้นนั่นเส้นนีไปผูกประกันเออไปคำประกันไปรับรองยังเบิดถูกอย่างเด้ยยม่มันอย่างนี้เงินมันก็มาอ่อนมาขอมาหยังนะครับั้งงงีีีีี่มมมมเเววยยกาานรหดแล ผู้เทากับปากวออกนะครับเป็นที่ตนอยู่ก่อนปีหน้าเบิ่งนะครับลูกไผ่ลูกมันนั่นละพอไปพอมันแม่ไผ่ม่มันเบิ่งเอารอคั่ตอนเป็นแนวใดลูกผู้ใดมันขี่หายลูกผู้ใดมันปอลอเกียงลูกผู้ใดมันปากวันกล่นเปียวลูกผู้ใดมันเห็นแก่ัวลูกผู้ใดมันมีพฤติกรรมติการไปเลยพอแม่ผู้มาขู่เพราเหลียญก็มันมาแต่นหน่อยหูวัดนะครับใส่ใจข้อกลับแต่ว่ากับอดสงสารบไดไที่ตนศาดตร์ลูกที่ตนลูกแห้ง มันเดือดร้อนมากมันหองให้แม่มาครับมานั่งอ่อนวอนอยู่นี่พ่อแม่ก็อยากให้ลูไปใส่หนีเขาแล้วเธอก็สิไลออกจากงานกันบ่าม,มีเงินใส่หนีเขางนใจอ่อนเลยกันยอมทุกอย่างครับสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็ระบาดรับกรรมไปเอ้า